เครื่องสูบน้ำ NIPPON หนึ่ง นิ้ว สอง จังหวะ คุณภาพดีเกรด A ทนทาน ใช้งานในการรดน้ำแปลงสวนและต้นไม้ สวัสดีค่ะ ขอแนะนำอุปกรณ์ตัวช่วยในการทำการเกษตรที่บ้านนะคะ เครื่องสูบน้ำเบนซิน NIPPON รุ่น หนึ่ง นิ้ว สอง จังหวะ เป็นเครื่องที่มีคุณสมบัติทนทานและแข็งแรง เหมาะสำหรับใช้ในการรดน้ำแปลงสวนผัก ไร่ผลไม้ และต้นไม้ รายละเอียดเทคนิครวมถึง ผลิตจากวัสดุคุณภาพดีเกรด A ที่ทนทาน ทำหน้าที่ในการปั๊มน้ำบ่อเข้าสู่พื้นที่นา หรือจุดที่มีน้ำท่วม มีความทนทานสูงและใช้งานได้ทั้งน้ำมันเบนซิน เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า และน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล มีระยะดูดลึกสุดถึง แปด เมตร และระยะส่งสูงสุดถึง สามสิบ เมตร มีปริมาตรน้ำสูงสุดที่ สามร้อย ลิตรต่อนาที เครื่องยนต์ สอง จังหวะ สี่สิบจุดสอง ซีซี และมีแรงม้าสูงสุดที่ สี่ เอช พี มีความจุน้ำมัน ศูนย์จุดเก้าห้า ลิตร และน้ำหนักเพียง เก้าจุดห้า กิโลกรัม รับประกัน หนึ่ง ปีจาก NIPPON ทำให้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการใช้งานทางการเกษตรและก่อสร้างในสภาพแวดล้อมต่างๆ ครบวงจรทั้งในด้านคุณภาพและประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องนี้ค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบไว้พร้อมแล้ว ขอขอบคุณค่ะ